เออ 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 สวัสดีพี่น้องพ้องชาวประชาวังเอ่ยชาวประชาขอก้มกราบวันทา
เอิงเอ ยชาวประชา
แทบดวงใจเอ่ย
เอ ยแทบดวงใจ
แทบดวงใจเป็นนักศึกษาพยาบาลมาสืบสานของเก่าวันนี้จะมาขอเล่าเรื่องสนุกถูกใจจะร้องรำทำท่ายังไม่สง่างดงามยังเซ่อซาซุ่มซามซับซ้อนลายสายแต่ความตั้งใจเกินร้อยขอจงคอยเมตตาวัง
เอิ งเอยแล้วเมตตา
แล้วเมตตาติดตามผลงานด้วยนะเป็นกำลังใจ
เอ
เออเออกำลังใจ
ยกำลังใจ เอยขอเชิญมารู้จักกับเจ้า Strongyloides stercoralis ตัวจอยเอริสมากเหลือหลายพยาเส้นได้นั้นหาคนทวนนารู้จักตัวจิตริดน่ารักแต่ก็ร้ายเหลือใจเมื่อเป็นตัวอ่อน filariform larva มันจะใช้เข้ามา ทางผิวหนังได้เป็นซอย transmitted helminth ติดต่อได้ทางดินโปรดจำเอาไว้พบในเขตร้อนชื้นและมีฝนตกชุกฤทธิ์ร้ายแรงกว่าจอมบุก hookworm เป็นในในเดินในที่ชื้นแฉะและไม่มีรองเท้ามันจะใช่ใช่ใช่ ว่าใช่เข้าใช่เข้าไปเกิดเป็นวงจรของเจ้านอนพยาธิมีหลายแบบบทบาท มาอธิบายสรุปคร่าวๆสามทาง อย่างครบถ้วนเอิงเอ
ว่าเอิงเอยแล้วครบถ้วน
ละเอียดทุกกระบวนด้วยความใส่ใจ
เอ
เออ
ยแล้วใส่ใจเอ
แล้วใส่ใจ
ยแบบที่หนึ่งนั้นหนอเริ่มตรงจุดที่ว่า filariform larva มันมาชอนชัยเข้าทางผิวหนังแล้วตรงเข้าทางเส้นเลือดว่าสีสดสดแดงเดือดไล่มาถึงหัวใจใช้ต่อไปที่ปอดรอดไปถึงหลอดลมว่ารอเวลาเหมาะสมลงหลอดอาหารไปแม้พอลงหลอดอาหารว่ามันยังผ่านไปต่อไม่มัวรีรอลงกระเพาะต่อไปจนถึงลำไส้เล็กว่าจากตัวอ่อนนั้นนามันก็ได้พัฒก็พัฒนาเป็นตัวเต็มวัยฟักไข่ที่ลำไส้เล็กเป็น rhabditiform larva เออแล้วลาวาจนโตเต็มวัยอีกคราเพื่อสร้างวงจรต่อไป
เอ ยแล้วลาวา เอ
เออเออ
ยแล้วต่อไป
แล้วต่อไป
เอย แบบที่สองซับซ้อน แสนซับซ้อนไม่รู้ว่าจะเริ่มต้น ที่ตรงจุดไหนขอเริ่มที่ตรง rhabditiform larva ที่ปะปนออกมากับอุจจาระนั่นไงพัฒนาตนเองอยู่แบบ free living แบบไม่ต้องพึ่งพิง host ตัวใดตัวเต็มวัยนี่นาสามารถอยู่ได้ในดินไม่รู้ว่ามันกินกิน กินอะไรตัวผู้ตัวเมียผสมพันธุ์กันปีปาบผลลัพธ์ที่ซา fertilize egg มากมาย hatch หรือฟักออกมาก็ได้ rhabditiform เจริญเป็น filariform จอมชอนชัยใช้เข้าสู่ร่างกายเกิดวงจรแบบที่หนึ่งโอยแม่ลึกซึ้งผู้เรียนควรใส่ใจต่อวงจรที่สามอันนี้ซับซ้อนน้อยกว่า
ว่าเออเอยแล้วหน่อยกว่า
ขอทุกคนเชิญมาฟังอธิบายเอ่
เอ ยอธิบายเอ
ยอธิบาย
ยแบบที่สามนั้นน่าไม่น่าเข้าใจยากไม่ค่อยจะลำบากแก่การจำสักเท่าไรเพราะว่าพระญาติวงจรนี้อยู่แต่ในตัว host ไม่หลุดเล่นหรือกระโดดออกจาก host ไปได้เริ่มต้นที่ rhabditiform larva ในลำไส้ใหญ่นั้นนา ว่าก่อนใครเป็น autoinfection ชื่อของระยะแล้วระยะนี้ก็จะพัฒนาได้กลายเป็น filariform ชอนชัยไปทั่วเขาเส้นเลือดใหญ่ในตัวสู่หัวใจไล่ไปปอดหลอดลมและหลอดอาหารณตรงจุดนี้นั้น เป็นตัวเต็มวัยและออกลูกออกหลานฝากออกมาอีกทีเป็น rhabditiform ตัวดี เตรียมช้อนชัยและก็รอเวลา auto infection เออ
เออ และเฟกชัน
infection ครบวงจรของมันตรงจุดนี้นี่ยังไงเออเออ
เอ อแล้วยังไงเอ่
แล้วยังไง
ย Filariform larva infected state ระยะนี้สุดเด็ดติดเชื้อได้ง่ายเจ้า Strongyloides นี่มีฤทธิ์เยอะแยะ ก่อโรคบานแผล นับไม่ไหวใช้เข้าทางผิวหนังก็นำพาให้คันพอเข้าใส่ไปนั่นก็ท้องอืดเอาได้บางรายก็ท้องเสียไม่อาหารไม่ย่อย อ่อนเพลียเล็กน้อยน้ำหนักลดรวมไปตอนมันใช้เข้าปอดอาจจะไอและหอบไอทีละลายลายรอบจนเจ็บหัวใจ การตรวจวินิจฉัยให้ตรวจอุจจาระ บางก่อนในเสมหะเป็นกรณีไปเหลืออีกทางหนึ่งทางอิมมูโนวิทยาจะชัดเจนนักหนาว่าเป็นโรคอะไรแต่ยุ่งยากนักหนาค่าใช้จ่ายสูงจึงไม่อยากชักจูงให้ทำสักเท่าไรทางนี้ดีแน่ทางโลหิตวิทยา
ว่าเอิงเอยวิทยา
เอิง อีโอซิโนฟิล สูงเกินค่ามาตรฐานไม่ปลอดภัยเอ
เอ ยไม่ปลอดภัยเอย
ย
แนวทางการรักษากินเอาเบนดาโซนไทยเอาเบนดาโซนด้วยก็ได้ว่ากินยาให้ครบจบตามแพทย์สั่งไม่เดินเท้าเปล่าที่น้ำขังหรือชื้นแฉะ จำไว้ใช้สวมให้ถูกสุขลักษณะ ว่าจะได้ช่วยลดละความเสี่ยงจำไว้รักษาโรคตามอาการทานอาหารที่มีประโยชน์กินพืชผักสดสดล้างให้สะอาดเข้าไว้กินร้อนช้อนกลางล้างมือให้ครบถ้วนว่าเอิงเอ
เอิงเอยแล้วครบถ้วน
ยแล้วครบถ้วน เพราะทุกสิ่งนั้นล้วนทำให้เราปลอดภัยเออแล้วปลอดภัย
เอ ยแล้วปลอดภั ย
ยาว